เขาสิขี่รถไฟไปเนาะแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิไปวัดได้ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็พากันถ่ายรถพากันถ่ายรูปเด้ทีมงานถ่ายรูป ครั้งแรกครั้งแรก สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวนัดสิพาไปวัดเนาะพี่น้อง และสาวนัดก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
มีร่มขายมีหมวกขายนะครับ ได้นะครับ
มื้อนี้สาวนัดกับ มื้อนี้สาวนัดก็ไปกับสาวก้อยคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง เฮาก็สิขี่รถไฟไป เขาสิขี่รถไฟไปเนาะแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิไปวัดได้
ไหม
เฮาก็ฮอด สถานีรถไฟแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ไปที่ไปนะกันกันเนาะทางล่างกับแมนถ่ายไปนะทางล่าง
อืม
ทางล่างสำหรับ
มีคนมาเขาว่าทำอย่างนี้
ใช่ รถไฟกำลังมา
นี่พี่น้องไปนำกันมีแต่คนวะสองสี่หกไป ไปเก่าคนเนาะพี่น้อง
เอาได้จังหวะแปดถ้าหยอกคอยรับในบ้านรับแปด
ไปค่ะป้า ไปนำกันเก่าคนนี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็พากันถ่ายรถพากันถ่ายรูปเด้ทีมงานถ่ายรูป ทีมงานถ่ายรูปเนาะถ่ายรถรถยังบ่มา
ระบาด
ตอนนี้ก็รถไฟมาแล้ว
ครั้ง
สาวนัด
ครั้งแรก
Next station วัดมังกร Train doors open on the left.
ครั้งแรกครั้งแรก
ออกเลยออกเลยค่ะ
สถานีต่อไป สถานีสามยอด ประตูรถจะเปิดด้านขวา
วัดแล้วเนาะ วัดโพเนาะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดวัดแล้วเนาะ แต่ว่า เราก็บ่เคยมาก็ท่าเบิ่งหมู่ก่อนเนาะว่าหมู่สิพาเฮ็ดหยัง ท่าไปก่อนเนาะ
ฝาต่ออีกหนึ่งใบสาธุ เออ เนี่ยตั้งแต่เช้านี้ได้ติ๊บนะจากนักท่องเที่ยวสามใบ ที่กระเบื้องรู้จัก เออ นะได้แบงค์ อะไรนะยูโร ได้แบงค์ยูโรหนึ่งใบได้แบงค์ดอลลาร์หนึ่งใบ ได้แบงค์ลาวหนึ่งใบโอ้ยวันนี้กำไรก็สามใบ เออเขาเอาเดินมาให้เองเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าชอบโฆษกว่านะ เออติ๊บต่างหากทำบุญต่างหากจาก เอ่อโมทนาบุญด้วยเนาะ จ้า อ่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเลยค่ะที่จะ อ่าที่ผมจะได้มาถวายเสียงให้กับทางวัดเรา นะ อ่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเลยจ้ะ นะแล้วก็การหล่อเทียนนี่ก็หนึ่งปีมีครั้งเดียว นะ อ่าน้องสาวมาต่อร้อยบาทต่อก่อนลูก เสร็จแล้วมาลงฝ่ามือนะจะลงฝ่ามือที่มือหรือว่าที่เคสโทรศัพท์ขอตังค์ได้เลยลูกเป็นนักเศรษฐีลูกมานะรวยนะรวยแน่มาอ่าเป็นยันนะเศรษฐีของหลวงพ่อรวยจ้ะมา ในแค่ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้ว นะ อ่าเพราะนั้นพี่น้องก็มาต่อมา พุทธาพุทธาพุทธาเลยนะครับ นี้ คุณครับ อิติปิโสวิเศษวิเศษวิเศษเสพุทธาโมโนจาพุทธังโสติ อิโสตังพุทธปีปีปี นะครับเนาะ ต่อยอดทำบุญช่วยวัดกันไป นะครับ จ้ะ แล้วก็ นะท่านที่ได้มาทำบุญช่วยวัด นะครับก็มาเสริมเติมต่อกองกำเนิดเติมบุญกัน นะครับร่วมกันกับทางวัดเรา นะ เออเอาต่อไว้ต่อได้ต่อดีต่อมั่งต่อมีต่อสีต่อทรัพย์ พุทโธโภคาราบารมีสุนาราบารมีสังโฆโภคาราบารมีนักนาวีเออาภาโอเพียรวย นะ
นี่ก็ถอดรองเท้าเนาะทุกคน
ยัง
ก่อนที่เข้าวัดก็ถอดรองเท้าก่อน
คนหลายแฮงพี่
Okay. Your family? Madam, go over there. And then you. Madam, mobile phone.
อืมพี่น้อง ก็มา แลกอัน เงิน
We will drop oil hundred and eight One okay. Boy. Ah, you want to do this one? Donation, donation, money. Fifteen. Come, you say. You want donation twenty baht. Come. Twenty, twenty baht. โทษนะครับ
ขายจะหมดเรียน
No change for four people, okay? No change. No change. No change. Ah, that one twenty baht. Madam, ah, four boy, boy. Madam, picture, madam, madam. Picture, picture.
พอดีอั่นถูกมื้อสนัดหยุดเนาะแล้วก็เพิ่นอันนั้นเพิ่นได้ไปวัดเนาะพี่น้องเพิ่นได้ไปทำบุญแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นได้ถ่ายคลิปมาให้แสดงแล้วก็เพิ่นถามว่าเอาบ่เพิ่นว่าสิส่งให้พอดีเพิ่นไปวัดเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง
ถามถามสาวก้อยเนาะพี่น้องว่า นับสิตรงกันบ่ ว่ามันมีจักบาทจักบาทหลายแรงพี่น้อง
สเปลของนะ
เลือก ถอกเอาหั่น บ่ ถอกเอาหั่น พี่น้องว่าสิถาถามสาวก้อยว่ามีจักบาท สรุปแล้วสาวก้อยบ่ได้นับ <laughs> แต่ว่าสาวนัดนับนั้น ร้อยหนึ่งกับห้าบาทเนาะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นหรือว่านับผิดนับถูกก็ยังบ่ฮู้
ได้ได้
ตอนนี้เราก็ออกมาจากวัดแล้วเนาะแล้วเราก็สิได้ กลับแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย